สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้งและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ต้นตำรับหมูยอรสชาติเวียดนาม ต้องหมูยอแม่ถ้วน
ชื่อแม่ถ้วนนี่ อย่าสับสนว่าเป็นแม่ชวนมารดาของ นายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยนะครับแต่แม่ถ้วนคนนี้อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนแม่ถ้วนคนโน้นอยู่ที่ภาคใต้ แม่ถ้วนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วภาคอีสานว่าทำหมูยอหรือว่าอาหารของยวนโด่งดังมากหลายสิบปีทั้งนี้ก็เพราะว่าแม่ถ้วนเนี่ยมีเชื้อสายเป็นคนยวนมาจากเวียดนามแล้วก็เอาสูตรในการทำหมูยอ มาจากเวียดนามขนาดแท้ซึ่งเป็นสูตรของเมืองเวเป็นราชธานีเก่าของเวียดนามหมูยอแม่ถ้วนนั้นจะแตกต่างไปจากหมูยอของอื่นๆทั่วไปมีให้เลือกหลายแบบหลายอย่างดังนั้นอยากรู้ว่าคนเวียดนามเขากินหมูยอหรือว่าอาหารเวียดนามอร่อยอย่างไรก็ขอแนะนำว่าให้ไปที่ร้านแม่ถ้วนซึ่งมีลูกชายชื่อว่าคุณธงชัยเป็นผู้บริหารครับอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเกรซก็ยังอยู่ที่หนองคายค่ะ ที่นี่นะคะมีร้านของฝากชื่อดังอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่ไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวหนองคาย หรือคุณจะกลับมาจากฝั่งลาวหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องซื้อของจากร้านนี้กลับไปฝากคนที่บ้านค่ะ เป็นร้านเด็ด ชื่อร้านหมูยอแม่ถ้วน แต่ว่าเขามีอะไรเด็ด ๆ บ้างไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี
ธงชัยครับ
่ คุณพ่อชายโอ้ยเจ้าของร้านหมูยอแม่ถ้วนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นของคุณแม่ถ้วนครับเป็นลูกชายแม่ถ้วนครับ
อ๋อ ค่ะโอ้ยดีเลยค่ะงั้นวันนี้นะคะ
อืม
คือเกรซอะอยากจะมาหาซื้อของฝากด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะมาถามว่า ที่ร้านเนี่ยมีความเป็นมาอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีของเด็ดๆอะไรอยากจะแนะนำเกรซบ้างอะค่ะ พอจะมีเวลาไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะอันดับแรกขอให้พี่ธงชัยนะคะ แนะนำชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็ ให้กับคุณผู้ชมก่อนค่ะ
ครับ ผมธงชัย จิรโชคพัฒน์กุลนะครับ เป็นลูกแม่ถ้วนนะครับ
ค่ะ
ครับ ความเป็นมาของร้านก็คือ
ค่ะ
สูตรดั้งเดิมของหมูยอแม่ถ้วนก็คือจากเมืองเว้เป็นของสูตรเวียดนามดั้งเดิมเลยครับ
ค่ะ เวียดนาม ค่ะ
แล้วก็ ทำมา 30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ก็คือผมอาจจะเป็นรุ่นที่ 3 ก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
คือเราทำมาไม่ว่าจะมีของฝากจะเป็นหมูยอที่ขึ้นชื่อของเราคือหมูยอและหมูยอเป็นไส้ต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่างที่ขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นขาหมูเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
ไส้กรอกอีสานกุนเชียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แหนมซี่โครงมีหลากหลายที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากหมูครับ
ค่ะโอ้โฮแต่ละอย่างนี่น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
พี่ธงชัยคะแล้วหมูยอที่นี่ค่ะมีความแตกต่างหรือพิเศษจากที่อื่นยังไงคะพี่
ครับความแตกต่างของเราก็คือเรายัง ผลิตแบบธรรมชาติเหมือนเดิมก็คือไม่ว่ากระบวนการ
ค่ะ
ผสม
ค่ะ
นั่นก็คืออย่างหมูเราใช้เนื้อหมูสะโพกล้วนๆมาผสมกับวัตถุดิบที่เป็น
ค่ะ
ดั้งเดิมไม่ว่าพริกไทยสวน
ค่ะ
เกลือน้ำตาลก็ดีเมื่อผสมรวมกันแล้วเรายังไปห่อกับใบตอง
ค่ะ อืม
เพื่อให้ได้รสชาติกลิ่นหอมของใบตอง
ค่ะ
ซึ่งตัวใบตองเองเนี่ยเราก็ยังใช้ใบตองในท้องถิ่นก็คือตัวอำเภอสังคม
ค่ะ ค่ะ
ที่ชาวบ้านเช้ามาก็ต้องตัดมาส่งเราที่บ้านที่ร้านเราทำให้เราใช้มีวัตถุดิบและการส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้าน แถบนี้ด้วย
อืม
ทำให้หมูยอเราแตกต่างจากเขาคือยังรักษาสูตรดั้งเดิม
ค่ะ
เป็นสไตล์แบบเวียดนามแท้ๆ
แท้ๆแล้วก็คือเป็นเวียดนามแท้ๆดั้งเดิมรวมถึงการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ๆด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวหมูยอ
ครับ ใช่ครับ ครับ
นอกจากหมูยอแล้วเนี่ยค่ะเห็นว่ายังมีในส่วนของไส้กรอกกุนเชียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
ครับก็คืออย่างของที่ร้านมีของฝากขึ้นชื่อหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขาหมูเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
ไส้กรอกอีสาน
ค่ะ
กุนเชียง
ค่ะ
แหนมซี่โครงหมูหรือแม้กระทั่งตัวหมูยอเองเรายังมีหลากรส
ค่ะ หลักค่ะ
ผสมหนังผสมเอ็น
ค่ะ ค่ะ
คือเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็สร้างความแตกต่างและเพิ่มความหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะแล้วอย่างนี้นะคะอย่างถ้าเกิดว่าตัวที่เป็นผสมหนังเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างยังไงคะพี่
อืม ครับปกติตัวสูตรดั้งเดิมมันจะมีหมูล้วนแต่พอใส่หนังแล้วเวลาทานมันจะกรุบๆมันจะกรอบครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็จะได้รสชาติอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อื มค่ะ งั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาซื้อของที่ร้านพี่ธงชัยเนี่ย
ครับ
มาได้ยังไงบ้างคะ
ครับสาขาแรกของเราก็คืออยู่ตรงข้ามวัดศรีคุณเมืองนะครับ
ค่ะ ก็ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้อืมค่ะ
ใช่ครับจอดรถทัวร์แล้วเดินข้ามมาซื้อได้เลย
ค่ะ
ส่วนสาขาที่2ก็คือคุณแม่ดูแลอยู่ก็คือหน้าวัดลำดวน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และตามร้านของฝากชั้นนำของที่แต่ละจังหวัดที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปจำหน่ายครับ
ค่ะก็คือดูสัญลักษณ์ได้เลยมีคุณรูปมีรูปของคุณแม่ท้วนด้วยแล้วก็สามารถเลือกอันนี้ปุ๊บแล้วก็คือซื้อได้เลยในหลายๆที่ในร้านของฝากชั้นนำใช่ไหมคะ
แม่ถ้วนครับ ใช่ครับ
แล้วคนที่อยากจะไปลงที่ร้านบ้างหรือว่าเกิดมีหนูมีร้านของฝากอยากจะมาติดต่อของคุณพี่เนี่ยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรยังไงบ้างคะ ค่ะ
042-422-844 ครับ
อืมค่ะแล้ว
ครับ
คือที่ร้านเนี่ยเปิดขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเปิดทุกวันนะครับ7 โมงถึง
ค่ะ
18 นาฬิกาครับ
8 นาฬิกาเลยค่ะค่ะพี่ธงชัยคะแล้วยังมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ครับ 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 หมูยอแม่ถ้วนนะครับก็คือนอกจากเราจะมีหมูยอแล้วก็ไส้กรอกกุนเชียงแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเนื้อหมูล้วนๆแล้วนะครับแล้วก็ยังมีขนมขบเคี้ยวหรือไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอดขนมอบของหวานและเป็นของฝากขึ้นชื่อของเมืองหนองคายอีกครับ
ค่ะ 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 โอ้ยหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ได้รู้ว่าร้านหมูยอแม่ถ้วนเนี่ยมีความสดสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐานขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเกรซจะซื้อของฝากไปให้คุณอาสันตินะคะถ้ายังไงวันนี้เกรซแล้วก็พี่ธงชัยขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ไป
ไปค่ะไปค่ะนำเลยค่ะพี่นำเลยค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรบ้างคะเนี่ยมีอะไรแนะนำบ้างคะ